สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพักฉันได้พบเธอ โอลาลาโอลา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 โอลาลาโอลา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 สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนค่ะ วันนี้พบกับคุณครูส้มค่ะ เป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาลสองทับสิบสามนะคะ ในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเลขเจ็ดค่ะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะได้เรียนรู้นั้น เดี๋ยวเราไปนับเลขหนึ่งถึงยี่สิบพร้อมๆกันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีหนึ่งกับศูนย์ สิบเอ็ด มีหนึ่งกับหนึ่ง สิบสอง มีหนึ่งกับสอง สิบสาม มีหนึ่งกับสาม สิบสี่ มีหนึ่งกับสี่ สิบห้า มีหนึ่งกับห้า สิบหก มีหนึ่งกับหก สิบเจ็ด มีหนึ่งกับเจ็ด สิบแปด มีหนึ่งกับแปด สิบเก้า มีหนึ่งกับเก้า ยี่สิบ มีสองกับศูนย์
ต่อไปเรามาฝึกเขียนเลขเจ็ดกัน มาฝึกเขียนเลขเจ็ดกัน เลขเจ็ดมีวิธีการเขียนดังนี้ เริ่มจาก ยิงปืน ไม้ลื่น ลองอีกครั้งนะคะ ยิงปืน ไม้ลื่น เลขเจ็ดมีจำนวนเท่ากับเจ็ด มานับพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ในวันนี้คุณครูก็มีเกมมาให้เด็กๆได้เล่นด้วยค่ะ ชื่อเกมว่าภาพไหนมีจำนวนเท่ากับเจ็ด ไปดูกันเลยค่ะ จากที่เด็กๆได้สังเกตและนับจำนวนดูแล้ว ภาพไหนคะที่มีจำนวนเท่ากับเจ็ด เก่งมากค่ะ ภาพที่สามนั่นเอง ข้อต่อไปไปดูกันเลยค่ะ จากที่เด็กๆได้สังเกตและนับจำนวนดูแล้ว ภาพไหนคะที่มีจำนวนเท่ากับเจ็ด เก่งมากค่ะ ภาพที่สองนั่นเอง
จากที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วเกี่ยวกับตัวเลขเจ็ด วิธีการเขียนเลขเจ็ด และจำนวนของเลขเจ็ด เด็กๆอย่าลืมไปฝึกนับและฝึกเขียนเป็นประจำทุกวันนะคะ
สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย